คำเตือน คลิปนี้อาจมีถ้อยคำที่หยาบคาย ถึงแม้ว่าคนหล่อจะเป็นคนพูด แต่มันก็คือคำหยาบคายอยู่ดี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ ขอบคุณครับ
ตอบมากค่ะอีสัตว์
สำหรับปีกอันสง่างามวิธีหาหาได้จากห้องปฏิบัติการกิลเลเวลสองโดยปีกนี้หัวกิลเท่านั้นที่จะสามารถซื้อได้แต่เพียงผู้เดียวและยังต้องใช้ point กิลรวมของทุกคนที่กูอุตส่าห์ช่วย quest กันมาแทบตายเพื่อที่จะเอามากับอัพทุยทุยช่วยที่จะเอามาอัพเวลกิลให้มึงแต่มึงเสือกทะลึ่งไปซื้อปีกหัวกล้วยกล้วยทอดปลากระป๋องจากที่กูช่วย quest กันมาแทบตายเพื่อจะอัพกิลให้มึงแต่กูก็ต้องมานั่งเก็บกันใหม่ไอสัตว์พอถึงวันไหนที่กูไม่ช่วย quest มึงก็ด่ากูทั้งที่ถ้ามึงไม่ซื้อปีกไอ้ส้นตีนนี่แม่งอัพไปได้นานและอีเห็ดสดส่วนค่า status ของปีกหัวกลวยนี่จะบวกโบนัส อี เอ็กซ์ พี กับ ที อาร์ อย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เฉพาะคนในกิลด์ที่เล่นห้องเดียวกันเท่านั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่โคตรโหดเลย สำหรับมงกุฎแห่งอำนาจก็เหมือนกับอันดับห้าโดยมงกุฎนี้จะบวกโบนัส อี พี กับ ที อาร์ อย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เหมือนเดิมเฉพาะหัวกิลเท่านั้นที่จะสามารถซื้อได้แต่เพียงผู้เดียวและที่มันต่างจากปีกอันสง่างามออกไปก็คือโบนัสจะบวกก็ต่อเมื่อเราใส่พางข้างนอกเท่านั้นและเพิ่มเติมอีกนิดถ้าหัวกิลท่านไหนอยากจะได้มงกุฎอันนี้ไปครอบครองแล้วก็ท่านจะต้องมีเลเวลกิลอย่างน้อย สิบสาม ขึ้นไปและถึงจะอัพห้องปฏิบัติการกิลเลเวลสามต่อไปและเมื่ออัพจนถึงเลเวลสามแล้วท่านต้องมี guild point รวม หนึ่งแสน ขึ้นไปจึงจะสามารถซื้อเจ้ามงกุฎแห่งอำนาจนี้ไปได้โอ้โหโคตรโหด สำหรับ Power Jump เป็นไอเทมส่วนหลังส่วนเดียวในเซิร์ฟที่บวก dash นานประมาณ หนึ่งถึงสอง วิ แล้วถ้าใส่รองเท้าที่บวก dash นานควบคู่ไปด้วยแล้วก็แม่งโคตรจะโหดแบบฝุดๆกันเลยทีเดียวเพราะแม่ง dash นานเชี่ยๆโคตรโหด ส่วนวิธีการหาพี่ไม่แน่ใจว่ากล่องเงินกับกล่องทองนี่มันยังมีอยู่หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับผมยังไงใครรู้ก็บอกพี่ด้วยละกัน สำหรับมังกรนักนี้ต้องบอกกันว่ามังกรตัวนี้ไม่ได้มีดีเพียงแค่รูปร่างเท่านั้นเอฟเฟกต์เมื่อเวลาที่มันโกรธจะโคตรอลังการงานสร้างแต่อีเหี้ยบางทีเอฟเฟกต์มึงก็บังทางกูซะแทบไม่เห็นส้นตีนอะไรเลยกูนึกว่ากูอยู่งานบั้งไฟและเรื่องของค่า status ของมันก็ยังเรียกได้ว่าเป็นมังกรที่เหมาะสมแก่การเกรดที่สุดแล้วนะตอนนี้ซึ่งค่า status ของมันก็จะบวกความเร็วสองเร่งหนึ่งแรงสองคุมหนึ่งเกรดไวเกรดนานอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าพ่อมึงสิห้าสิบ แต่ตัวตัวหนึ่งก็ราคาเป็นพันๆซื้อตัวนี้ไปรับรองแดกมาม่าทั้งเดือนแน่นอน สำหรับปีก Golden Chaos เป็นปีกที่หลายคนใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นเจ้าของมัน เพราะมันโคตรสวยดูดี มีสไตล์โดนใจวัยรุ่น และค่า status ของมันก็ยังปลดล็อกความเร็วหนึ่งแล้วก็บวกความเร็วอีกสองอัตราเร่งหนึ่ง อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับสูงสุดต่อสนาม หนึ่งพัน คุณฟังไม่ผิดหรอกฮะ หนึ่งพัน โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นปีกที่ดีที่สุดแล้ว แต่ความเป็นจริงที่แสนเจ็บปวดสำหรับวิธีหาซื้อเจ้าปีก Golden Chaos ให้ท่านเข้าไปในร้านค้าแล้วเลือกซื้อกล่องสมบัติ Golden Chaos โดยราคาของมันก็คือหนึ่งกล่อง สามพันหนึ่งร้อย cash เท่ากับ สามสิบเอ็ด บาท สาม กล่อง แปดพันสามร้อย cash เท่ากับ แปดสิบสาม บาท ห้า กล่อง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย cash เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เอาง่ายๆปกติแล้วการเปิดกล่องต่างๆ เช่นกล่องนกฟินิกซ์กล่องอากรกว่าจะได้ครบเซ็ตก็ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ กล่องโดยประมาณ แต่ถ้าคุณซื้อกล่อง Golden Chaos ไป ห้าสิบ กล่อง คุณจะต้องเสียเงินทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห อีเหี้ยโคตรแพง แล้วก็ไม่มีอะไรมารับประกันด้วยนะว่ากูจะได้ปีก กูเห็นบางคนแม่งเปิดเป็นร้อยกล่องปีกแม่งยังไม่ออกเลย ตั้งราคาซักกลับไปให้กูรับประทานข้าวกันเลยใช่ไหม ถ้ามึงจะแพงขนาดนี้มึงมาปล้นบ้านกูเหอะ หรือไม่ก็เอาตูดกูแลกค่ากล่องได้ไหมล่ะ ล้อเล่นนะ อย่ามาจริง กูไม่อยากขุดทอง
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับนั่นก็คือน้องวิวครับผม donate มาให้พี่สามสิบวอนนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผมถ้าเกิดคลิปนี้มีตรงไหนที่ผิดพลาดข้อมูลตรงไหนไม่ครบพี่ก็ต้องขอกราบอภัยน้องมาณที่นี้ด้วยนะครับผมคำยงคำหยาบอะไรขอโทษด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ